โอ้ ครับ เห็ดปวกครับ เห็ดปวก เห็ดปวกหมู่ครับนี่ โอ้ ตัวนี้ก็พอได้แกงอยู่ครับนี่ เก็บต้องวางใส่ใบตองใส่หยังเนาะครับ ผู้ทงผู้เฒ่าเพิ่นว่าเก็บกองไว้ขี้ดินแล้วปีหน้ามันบ่อยากออก ก็บ่รู้คือกันครับ จักแม่นอีหลีบ่ โอ้ จะจูมใหญ่ๆ เลยครับนี่ โอ้ ให้เจอแนวนี้เนี่ยแหมเนาะครับเนาะ บ่ได้เอามีดมาครับ